ตรงนี้ชัดเจนมากครับ เขาบอกว่าไม่มีผลกับเอฟเฟกต์การสถานะ มันจริงหรือเปล่าที่ Purify หรือว่าการล้างสถานะกับ ulti ตัวนี้จะใช้ไม่ได้ อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง โอเคครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับ ผมก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะทดลองให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ lorion เขากด ulti แล้วผมจะกด ulti เหมือนกันนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม สาม สอง หนึ่ง เริ่มเลยครับ เอาละนะ ลอยไหม อ้าว จะสังเกตได้นะครับว่าไม่ถูกลอยขึ้นนะครับผม คราวนี้ผมจะกด Purify ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ lorion เริ่มเลยครับ นี่ฮะ ผมกด Purify ครับ แต่ไม่ถูกยกครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นบั๊กหรือว่า จี เอ็ม ตั้งใจหรือเปล่า คือถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่ควรมีวงเล็บเขียนไว้นะครับผมเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผม live stream ผ่านทาง Facebook Fanpage โต้งคุงทูบนะครับผม ใครที่อยากจะมาเล่นเกมทุกๆวัน เจอหน้ากันบ่อยๆ แล้วก็นะ อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Facebook โต้งคุงทูบนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการ stream ครั้งต่อๆไป อย่าลืมเข้ามากดไลค์กันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ครับ และวันนี้นะครับ ทดลอง RoV ในวันนี้เนี่ย ผมจะมาหัวข้อที่ว่าจากตัวใหม่ที่เข้ามาล่าสุดอย่าง lorion นะครับ ทุกคนก็ได้เห็นแล้วเนาะว่า skill ของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่จะมีอยู่ skill หนึ่งนะครับ ที่เขาจะมีเงื่อนไขบอกชัดเจนเลยนะครับ ก็คือ skill อย่าง ultimate ของเขานะครับ Starry Night ที่เขาบอกว่าลูกบอลมนต์ดำจะระเบิดขึ้นหลัง สอง วิ บริเวณจุดที่มันอยู่พร้อมสร้างความเสียหายเวท เจ็ดร้อย บวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ พี แก่ศัตรูทั้งหมดในระยะ พร้อมทำให้ศัตรูในระยะลอยขึ้น หนึ่งจุดห้า วิ ตรงนี้ชัดเจนมากครับ เขาบอกว่าไม่มีผลกับเอฟเฟกต์การสถานะ นั่นหมายความว่าพวก Purify หรือว่าฮีโร่ที่เกี่ยวกับการแบบมี skill ในการล้างสถานะ หรือว่าการ ซี ซี เกี่ยวกับการสถานะเนี่ย ก็จะใช้กับตัวนี้ไม่ได้นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาหัวข้อตรงนี้เลยก็คือจะมาดูกันว่ามันจริงหรือเปล่าที่ Purify หรือว่าการล้างสถานะกับ ulti ตัวนี้จะใช้ไม่ได้ อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ถ้าทุกคนพร้อมหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะเลือกฮีโร่ที่มี skill กันสถานะนะครับ อย่างรูคนั่นเอง ลูกเนี่ย ulti ทุกคนก็ทราบกันดีเนาะที่เขากดไปแล้วเนี่ยมันจะกัน ซี ซี นะครับผม และได้เกาะมาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าถ้าเจอ ulti ของ lorion เนี่ย ที่เขาบอกว่ามันกันสถานะใช้ไม่ได้ผลเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับทุกคนเกมเริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ นอกจากเราเอา Purify มาแล้วเนี่ย ผมคิดว่านะ ผมจะออก item roam ที่เป็นการล้างสถานะอีกขั้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะต้องขอฟาร์มก่อนนะครับ ให้ทางด้านของลูคแล้วก็ lorion เนี่ยมีเลเวลสี่ก่อนนะครับผมเราจะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับ ผมก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะทดลองให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ lorion เขากด ulti แล้วผมจะกด ulti เหมือนกันนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม สาม สอง หนึ่ง เริ่มเลยครับ เอาละนะ ลอยไหม อ้าว จะสังเกตได้นะครับว่าไม่ถูกลอยขึ้นนะครับผม แต่ใน skill เขียนชัดเจนว่าไม่มีผลกับการสถานะนะครับหมายถึงว่า skill สถานะเนี่ย อะไรที่เกี่ยวกับการสถานะเนี่ย ใช้กับ ulti ตัวนี้ไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า มันก็ใช้ได้ปกตินะครับผม เมื่อกี้ผมกด ulti ของลูกเนาะเดี๋ยวต่อไปผมจะกด Purify ให้ดูบ้างนะครับผม คราวนี้ผมจะกด Purify ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ lorion เริ่มเลยครับ นี่ฮะ ผมกด Purify ครับ แต่ไม่ถูกยกครับผม ซึ่งใน skill เขียนชัดเจนมากว่า การการสถานะเนี่ยใช้ไม่ได้ผลกับ ulti เขานะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็น bug หรือว่า จี เอ็ม ตั้งใจหรือเปล่า คือถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่ควรมีวงเล็บเขียนไว้นะครับผม มาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะกดตรง Purify ที่เป็นทางด้านของ item room นะครับป่ะ lorion เริ่มเลยครับ เอาแล้วนะ นี่ฮะ ก็ใช้ได้นะครับผม ยังงงอยู่เลยว่าทำไมถึงเขียนอย่างนั้นนะครับ ใน ulti ของ lorion นะครับผม อ่าครับ เดี๋ยวดูกันอีกสักทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ lorion ไปครับ นี่ฮะ สรุปนะครับ ผมไม่รู้ว่านี่คือการตั้งใจของ จี เอ็ม หรือว่า จี เอ็ม ลืมแก้ตรงนี้นะครับผม ถ้า patch หน้ายังไงเนี่ย ขอให้แก้ข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ว่า skill ulti ของ lorion นะครับ การสถานะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้คือมันใช้ได้ปกติเหมือน skill ทั่วไปเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นกันหรือเปล่านะครับ แต่ของผมนี่คือมันขึ้นชัดเจนมากนะครับผม โอเคครับทุกคน และครั้งหน้าผมจะทำคลิปอะไรอีก อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ